คือเมืองไทยเนี่ยถ้าเรามีเงินมันทำได้หมด ติดคุก3คดี4คดีคดีปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบคดีทุจริตก็ไม่ต้องนอนคุก ก็ไปนอนโรงพยาบาลชั้น14นะครับนะมันสามารถจะนอนโรงพยาบาลได้หรือเปล่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้ก็เป็นประเด็นครับ ติดคุกติดตาราง นะหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศ17 ปีกลับมาก็เป็นไง โอ้โหยิ่งกว่าราชาครับ นะตำรวจก็ไปรับกันถึงเครื่องบินเลยครับนะครับมีโอกาสไม่ต้องใส่กุญแจมือทั้งๆที่เป็นนักโทษ นะครับนั่งรถโบกไม้โบกมืออำลาแฟนคลับกันนะพอไปถึงศาลฟังโทษจำคุก 3-4 คดี นะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ส่งเข้าเรือนจำ ได้ไม่กี่ชั่วโมงออกมานอน โรงพยาบาลชั้น14นะ ชั้น14ฮะ นะครับมันก็เหมือนกับเราประเทศเราเราไม่รู้ว่ายังไงทำไมคนทั่วๆไปคนอายุ70คนอื่นเวลาติดคุกไปนอนชั้น14โรงพยาบาลตำรวจได้หรือเปล่า คือเมืองไทยเนี่ยนะครับมันความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในตำรวจไหมเชื่อมั่นในอัยการไหม นะครับนะแม้กระทั่งศาลตัดสินแล้ว นะครับการจะบังคับโทษตามคำพิพากษายังยากเลยสำหรับบางคนบางท่าน ถ้าคนนั้นเป็นเจ้าสัวถ้าคนนั้นเป็นนักการเมืองเป็นเจ้าของพรรค นะหรือว่าคนนั้นเป็นพ่อนายกเนี่ยมันจะ เอาเขาเข้าคุกได้หรือเปล่ามันไม่เหมือนเกาหลีใต้ ไม่เหมือนไต้หวันไม่เหมือนจีนไม่เหมือนญี่ปุ่นอเมริกาติดคุกติดตารางจริงนะแต่เมื่อบ้านเมืองเราจุกรู จุกรูครับ คือมีเงินมันทำได้ หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ตอนนี้ก็เป็นประเด็นถกเถียงนะฮะ เราอยากจะเริ่มต้นกับคดีของคุณทักษิณชินวัตรนี่แหละครับ ศาลพิพากษาจำคุกถ้าจำไม่ผิดน่าจะ3คดี หนีคดีไป17 ปีกลับมาเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยนะฮะ ก็มาถึงก็ลงเครื่องบินอย่างดีแล้วครับมีคนไปต้อนรับกุญแจมือไม่ต้องใส่ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปฟังคำพิพากษา นะจำคุก1 ปีหรือเท่าไหร่เหลือแล้วประมาณลดโทษแล้วเหลือเท่าไหร่ปีนึงเนี่ย <coughs> แล้วก็ลดอภัยโทษอะไรมาเหลือ6 เดือนอะไรประมาณนั้นนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ได้นะ แทนที่จะไปนอนเรือนจำ ก็ไปนอนที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ เมื่อวานพี่น้องประชาชนก็คงรู้นะคุณชาญชัยนะครับ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ถ้าจำไม่ผิดนะก็ไปยื่นคำร้องว่าเฮ้ย ทักษิณเนี่ยขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านนะเฮ้ยทักษิณนี่มันยังไง ศาลตัดสินจำคุกการบังคับโทษก็ต้องไปติดคุกที่เรือนจำ นะโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่เรือนจำ นะครับไม่มีกฎหมายบอกกันเรือนจำเรือนจำคือโรงพยาบาลตำรวจต่อไปก็ไปนอนโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลกรุงเทพเลย นอนบ้านเลยที่คิดว่าเป็นเรือนจำหรือเปล่านะเข้าใจผิดกันหรือเปล่า ก็ปรากฏชาญชัยก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา คดีการเมืองว่า ให้ศาลฎีกาช่วยวินิจฉัยสิ เอ้ยทักษิณนี่มันศาลตัดสินแล้วเนี่ยทำไมมันต้องติดคุกแต่กลายเป็นไปนอนอยู่ ที่โรงพยาบาลตำรวจเขาก็สงสัย ก็ปรากฏเมื่อวานนี้ ศาลฎีกานัดฟังคำสั่งแล้วก็บอกว่า ชาญชัยไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ใช่โจทก์ไม่ใช่จำเลยไม่ใช่คนที่ได้รับผลกระทบจาก การนอนโรงพยาบาลชั้น 14 ของคุณทักษิณ เพราะฉะนั้นไม่ได้ ศาลก็ไม่สามารถพิจารณาคำร้องขอและการให้เพิกถอนคำสั่งศาลอะไรต่างๆได้ นะครับไม่ได้สั่งยกคำร้องนะถ้าที่ผมดูนะก็คือว่า คือคุณไม่เกี่ยวข้องคุณเป็นบุคคลภายนอกยื่นอะไรเข้ามาในคดีไม่ได้เอางี้แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นศาลก็ไม่พิจารณาคำร้องแค่นั้นแหละเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ ที่จะยื่นคำร้องเพราะหนึ่งไม่ใช่คู่ความไม่ใช่ผู้มีส่วนได้เสียไม่ได้รับผลกระทบ จากการนอนโรงพยาบาลคือพูดง่ายๆครับถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับว่าทักษิณก็จะนอนโรงพยาบาล ก็ไม่ได้ทำให้ชาญชัยเสียหาย ก็เป็นเรื่องของเขา นะครับนะก็เท่ากับว่าไม่มีสิทธิ์ยกคำร้องก็ตกไป นะครับ แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าศาลฎีกาท่านเห็นว่าเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ประชาชนสนใจและเรื่องการบังคับโทษตามคำพิพากษาเป็นเรื่องใหญ่ เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าศาลสั่งจำคุกมันต้องติดคุกสิไม่ใช่ไปนอนรีสอร์ทไปนอนโรงพยาบาล นะครับขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านนะ ศาลสั่งจำคุกไปนอนรีสอร์ทโรงพยาบาลหรือนอนบ้าน นะนะครับหรือไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจชอบไม่ได้ นี่ขออนุญาตนะขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านศาลท่านก็เลยบอกเฮ้ย ชาญชัย ยื่นคำร้องแบบนี้มาข้อมูลน่าสนใจนะศาลท่านบอกเอ้าอย่างนี้ศาลใช้อำนาจตัวเองแล้วกันมันเป็นระบบไต่สวนคดีนักการเมือง ศาลขออนุญาตแสวงหาข้อเท็จจริงหน่อยนะ ในเมื่อความปรากฏและมีเหตุอันสมควร นะศาลใช้คำว่า มีเหตุอันสมควร นะก็ในเมื่อศาลตัดสินแล้วเอ้ยทำไมไม่ทักษิณคุณไม่ไปนอนในเรือนจำคุณไปนอนทำไมโรงพยาบาล นะครับ นะเรือนจำเต็มหรือไงไม่มีที่นอนหรือไง นะครับหรือยังไงมันยังไงหรือว่าคุณเห็นว่า มันไม่มีแอร์หรือไงไม่เย็นหรือไง นะครับไม่มีเครื่องออกกำลังกายไม่มีข้าทาสบริวารหรือไงหรือว่ายังไงหรือบรรยากาศไม่ดีไม่เหมือนรีสอร์ทไม่เหมือนโรงแรม5ดาวเนี่ยศาลก็เริ่มสงสัยเอ๊ะคุณก็น่าจะต้องไปนอนเรือนจำคุณไปนอนทำไมโรงพยาบาล เพราะว่าการตัดสินจำคุกเป็นการลงโทษไม่ใช่แบบเป็นการให้บำเหน็จให้รางวัลคุณไปนอนชั้น14โรงพยาบาลตำรวจมองเห็นวิวกรุงเทพ กลายเป็นจุดชมวิวไปเลยมองเห็นสวนสาธารณะ นะอะไรอย่างนั้น นะศาลท่านคงคิดอย่างนั้น ท่านก็เลยดูมันสงสัยเอ๊ะทำไมไม่นอนเรือนจำทักษิณจ๊ะ ศาลสั่งให้คุณเป็นนักโทษนช.แล้วเนี่ย คุณไปนอนทำไมโรงพยาบาลมันไม่ใช่เรือนจำ ศาลท่านก็เลยบอกว่าเอางั้นเดี๋ยวแจ้งไปยังอัยการแจ้งปปช.ซึ่งเป็นโจทก์ แจ้งไปยังทักษิณแล้วก็แจ้งใครฮะ แจ้งกรมราชทัณฑ์แจ้งผู้บัญชาการเรือนจำแจ้งหมอโรงพยาบาลตำรวจ ชี้แจงศาลหน่อยสิ ในเมื่อศาลตัดสินจำคุกแล้วราชทัณฑ์ทำไมไม่เอาไปติดคุก นะครับหมอโรงพยาบาลตำรวจทำไมไป วินิจฉัยยังไง ให้เขานอนอยู่ที่ ชั้น 14โรงพยาบาลตำรวจ ผู้บัญชาการเรือนจำทำไมไป เอาตัวเขาไปอยู่ที่นั่นตั้ง6 เดือน 7 เดือนเนี่ย ศาลอยากรู้ว่าคุณมีเหตุผลอะไร ศาลก็เลยสั่งนะครับให้แสวงหาข้อจริงให้คนเหล่านี้ชี้แจงนะตามกฎหมายเกี่ยวกับ วิธีพิจารณาคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพราะศาลมีอำนาจเต็ม นะครับเนื่องจากว่าคดีการเมืองเนี่ยเป็นคดีเขาเรียก คดีอะไรเขาเรียกว่าเป็นคดีระบบไต่สวนศาลค้นหาความจริงค้นหาพยานหลักฐานเองนะเป็นหน้าที่ของศาลที่จะค้นหาความจริงศาลอยากรู้อะไรก็ออกหมายไป นะครับนะผมก็ทำคดีการเมืองก็ ทำคดีของท่านอดีตสสอนุรักษ์พรรคเพื่อไทยคดีตบทรัพย์5 ล้านเนี่ยผมก็เป็นคนทำนะ ก็เป็นคดีที่น่าสนใจนะคดีใครไม่เคยทำคดีการเมืองเนี่ยไปทำดูก็น่าสนใจ แล้วก็ทำคดีทุจริตอยู่หลายเรื่องของผมนะพวกตำรวจบ้าง ข้าราชการบ้าง นะครับหลายคดีอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยล่าสุดที่อุตสาหกรรมจังหวัดอะไรปราจีนหรือสระแก้วปราจีนมั้ย นี่ก็ทำไปก็ไปฟ้องเป็นคดีทุจริตที่ศาลอาญาทุจริตที่ระยองนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาศาลก็มีคำสั่ง รับไต่สวนและอุตสาหกรรมจังหวัดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ ปราจีนจังหวัดที่มีการเลือกตั้งอ่ะ ซ่อมที่ มีการยิงกันตายอ่ะปราจีนใช่ไหมนะที่นั่นน่ะ ผมก็เป็นทนายให้กับท่านกำนันศักดิ์ ผู้สมัครนายกอบจที่ปราจีนถ้าจำไม่ผิดจังหวัดถูกนะที่ยิงกันตายอ่ะ ยิงกันตายมีโกธรโกอะไรปราจีนหรือเปล่านะที่นั่นนะขณะนั้นก็ไปฟ้องเขาเป็นเจ้าของโรงงานยางมะตอย แล้วก็อ้างว่าโดนกลั่นแกล้งจากอุตสาหกรรมจังหวัดก็ไปฟ้องเรียบร้อยครับที่ศาลอาญาทุจริตที่ระยอง เนี่ยครับเขาเรียกอะไรอาญาทุจริตภาค 2นั่นไงนะครับนะก็ศาลก็เห็นแล้วรับไว้ไต่สวนแล้วเดี๋ยวก็ต้องมารู้แล้วว่าจะมีคนติดคุกไหม เพราะฉะนั้นใครโดนข้าราชการกลั่นแกล้งก็ฟ้องได้นะครับไม่ต้องรอ นะครับนะอ่ะเรากลับมาคดีทักษิณ นะครับเมื่อศาลไม่พิจารณาคำร้องชาญชัยสำนักข่าวต่างๆเขาออกข่าวกันไป นะครับว่าไม่รับคำร้อง นะกองเชียร์ทักษิณก็ดีใจเย่เย่เย่แต่ดีใจยังไม่ขาดคำปรากฏ นะศาลกลับมีคำสั่งเพิ่มเติมว่าให้แสวงหาข้อเท็จจริงเพราะความปรากฏแล้ว ว่าเอ๊ะทักษิณเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็แสวงหาข้อเท็จจริงก็จะมีนัดกัน นะเดือนหน้าหรือไงมิถุนาอะไรเดี๋ยวเราก็จะรู้นะครับว่าทักษิณมีโอกาสติดคุกไหม นะครับพี่น้องคิดว่าอยากให้ทักษิณติดคุกไหมล่ะ หรืออยากให้อยู่ข้างนอกหรือว่าอยากให้ทักษิณมาคอยดูแลลูกที่เป็นนายกนะครับนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ต่อไปก็เริ่มกระบวนการไต่สวนนะที่ผ่านมาเนี่ยปปช.จะไปขอใบรับรองแพทย์ นะจะไปเชิญหมอมาให้ปากคำ นะจะขอพยานหลักฐานขอกล้องวงจรปิดโอ้โหยุ่งยากไปหมด นะจะไปขออะไรจากราชทัณฑ์ก็ยุ่งยากจะขอให้หมอมาพบก็ยากไปร้องแพทยสภาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีใครอยากจะส่งเอกสารอะไรต่างๆมันยุ่งยากไปหมด ยุ่งยากไปหมดอ่ะจะขอหลักฐานอะไรไม่มันยากเพราะอะไรมันเกี่ยวกับคนใหญ่คนโตที่ชื่อทักษิณ นะครับชาวบ้านก็รู้กันเต็มอกเต็มใจว่าเขาคือนายกตัวจริงของประเทศไทยส่วนลูกสาวก็คือแค่อย่างมากก็หุ่นเชิดน่ะ เขาเป็นผู้มีอำนาจตัวจริงในประเทศไทยเพราะนั้นก็ขอหลักฐานทุกวันนี้คนอยากรู้เลยตกลงคุณทักษิณเขาป่วยเป็นโรคอะไร นะครับเขาป่วยเป็นโรคอะไรเป็นอะไรทำไมเขานอนต้องไปนอนโรงพยาบาลตำรวจหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย นะไม่มีปัญญารักษาเขาหรือไงหรือว่าเขาเป็นโรคร้ายแรง เอ็นป่วยเอ็นตุนเอ็นอะไรก็เราก็ไม่รู้อะ ทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยเขาเป็นอะไรคนก็สงสัยแล้วก็ไม่มีใครเชื่อว่าเขาป่วยหรอก เพราะหลังจากเขาออกจากคุกมาเนี่ยเขาเดินป๋อเลยครับไปนู่นไปนั่นไปนี่โอ้โหนะครับ ทุกวันก็ดูสุขภาพแข็งแรงก่อนจะเดินทางมาประเทศไทยก็ชกมวยทุกวันโอ้โหออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงตามภาษาเศรษฐี มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน นะจุกรู นะครับ คนก็สงสัยเฮ้ยมันป่วยจริงหรือเปล่าทักษิณหรือป่วยการเมืองหรือแกล้งป่วยหรืออะไรต่างทุกวันนี้เรายังไม่รู้ว่าทักษิณเป็นอะไรพอไปถามทักษิณก็ไม่ตอบถามอิงก็ไม่ตอบถามใครก็ไม่ตอบ ถามทวีก็ไม่ตอบ บอกว่าอะไรเป็นความลับ นะเป็นความลับเป็นความลับนะครับ จนพี่น้องประชาชนบางคนก็ถึงขนาดต้องให้ของลับกันเลย เพราะอะไรอะไรมันจะเป็นความลับมาเรื่องมันใหญ่มันตรงนะอะไรก็เป็นความลับเรายังไม่รู้เลยทักษิณเขาเป็นอะไร เปิดเผยก็ไม่ได้เป็นข้อมูลสุขภาพข้อมูลทางการแพทย์คือเรายังไม่รู้เลยทักษิณทุกวันนี้คุณเป็นอะไร นะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปต้นไปนะครับ มีคนถามว่า คดีนี้จะเป็นไงครับพี่เดก็บอกได้เลยว่าเสียวฮะ บอกได้เลยว่าเสียวเพราะว่าศาลฎีกาเนี่ยคุณจะไปวิ่งเต้นล้มคดีเอาเงินไปจ่ายนะผมว่ามันยากนะ เพราะศาลฎีกาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม ที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน นะครับนะฮะที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน นะครับนะพี่น้องคิดว่าศาลฎีกาจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนไหม นะครับศาลฎีกาเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนก็จะค้นหาความจริงและหมอต้องมาพบศาล ส่งเอกสารมาจะอ้างว่าเป็นความลับ เป็นข้อมูลของคนไข้ไม่ได้แล้วงานนี้ถ้าไม่ส่งก็ติดคุก นะครับ พี่น้องคิดว่าหมอจะส่งไหม นะครับก็ต้องส่งครับต้องตอบคำถามคือสมัยก่อนเนี่ยคนก็คิดว่าเอ้ยศาลจบกฎหมายนะไม่น่าจะมีความรู้ ท่านทราบไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ย คนที่เป็นหมอแล้วไปเป็นผู้พิพากษานี่เยอะนะ เพราะฉะนั้นเวลาหมอส่งรายงานอะไรมาเนี่ยยังศาลฎีกา มีผู้พิพากษาที่เป็นหมอเพราะฉะนั้นหมอก็สามารถที่จะอ่านรายงานทางการแพทย์ได้หมอที่เป็นผู้พิพากษา หลายคนครับ หมอที่เป็นวิศวกรก็เยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้แหละครับหนาวหนาวร้อนร้อนแหละครับทักษิณเนี่ย นะครับ นะเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงเนี่ยหนาวนะครับงานนี้ จะวิ่งจะเต้นก็ยากครับเพราะศาลฎีกาผมเชื่อว่าวิ่งเต้นไม่ได้พี่น้องเชื่อไหม นะครับงานนี้แหละครับผมว่าเสียวฮะ เสียวครับเพราะว่าโดยทั่วไปมันต้องไปนอนที่เรือนจำไปนอนโรงพยาบาลได้ยังไงแล้วต่อไปก็ไปนอน นะครับ นะต่อไปมันก็ไปอะไร ก็ไปนอนโรงพยาบาลกันหมด อ้างว่ากูแก่กูป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ นะครับเพราะอะไรเพราะไปนอนโรงพยาบาลมันก็ไม่ใช่การมันไม่ใช่การลงโทษนอนแล้วมันสบายแอร์ฉ่ำ กินอาหารอย่างดีมีชีวิตส่วนตัวมองเห็นวิว ยิ่งกว่าโรงแรม5ดาวตอนนี้ผมไปนิวยอร์กเนี่ยผมไปพักที่อะไรเชอราตันฮิลตัน ผมไปแต่โรงแรมหรูๆ5ดาวทั้งนั้นเลยครับ นะครับไปนอนฮิลตันมั่งเชอราตันมั่งโอ้โหอยู่ในใจกลางแมนฮัตตัน นะ ย่านแมนฮัตตัน ย่านฟิฟเอเวนิวโอ้โหดูหรูหราครับสบายครับ นะไปแบบราชาเลยอันนั้นคือการไปเที่ยว แต่การไปติดคุกไม่ใช่ไปนอนอยู่ฮิลตันเชอราตันนอนห้องสวีทห้องสูท นะมันไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้น การจำคุกคือการลงโทษต้องไปลำบาก โดนจำกัดเสรีภาพห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามนอนกับเมียนะห้ามคุยคนนั้นคนนี้ จะเยี่ยมจะพบก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวตามกฎกติกามารยาท นะ จะกินอาหารก็ต้องเป็นไปตามที่เรือนจำกำหนดไม่ใช่อยากจะกิน อยากจะแดกอะไรก็แดกไม่ใช่งั้นนะครับ อยากจะกินไวน์อะไรเงี้ยไม่ได้อย่างผมเนี่ยเป็นคนติดไวน์เงี้ยเป็นคนชอบกินไวน์ถ้าเราไปติดคุกเรากินไวน์ไม่ได้เราต้องกินน้ำเปล่า นั่งกินไวน์กินเนื้อสเต็ก นะอย่างดีมันไม่ได้อะพี่น้องเห็นด้วยกับจารย์เดย์ไหมล่ะ พี่น้องเห็นด้วยเห็นด้วยก็ช่วยกันพิมพ์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ คือติดคุกมันต้องได้รับความลำบาก เป็นการลงโทษว่าอย่าโกงประเทศชาติอย่าโกงประชาชนอย่าทุจริตอย่าอะไรต่างๆ ไม่ใช่เอ้าเป็นนายกแล้วสมมุตินะ เป็นนายกแล้วไปโกงประเทศชาติบ้านเมืองศาลจำคุกแล้วคดีทุจริตเอ้าเฮ้ย ยังได้รับรางวัลอีกเอ้าเอางั้นไปนอนชั้น14แล้วกันนะอย่างนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาตั้งคำถาม ไปยังหน่วยงานราชการและคุณทักษิณ ส่วนคุณทักษิณเนี่ยบางคนถามว่าคดีนี้ถ้าเกิดศาลบอกว่าเฮ้ย การไปนอนเนี่ยมันไม่ชอบ ป่วยไม่ป่วยจริงอะไรเงี้ยสมมติใครจะเดือดร้อนไงก็ไอ้พวกเจ้าหน้าที่พวกหมอพวกราชทัณฑ์เรือนจำเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะโดนวินัยหรืออาญาอาจจะต้องติดคุกติดตารางพี่น้องอยากจะให้หมอติดคุก เรือนเจ้าที่เรือนจำติดคุกกรมราชทัณฑ์ติดคุกไหมอยากไหม อยากให้ติดคุกไหมครับพี่น้องคิดยังไงครับ อยากไหมเจ้าที่พวกนี้ นะทั้งเรือนจำทั้งราชทัณฑ์เจ้าผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์หมอใหญ่ตำรวจอยากให้ติดคุกไหมอ๋อไม่อยากให้ติดคุกเหรออ๋อ อยากให้อยู่นานๆไงหรืออยากไหม นะครับ นะครับ นะครับอยากให้ติดคุกไหมล่ะ นะเดี๋ยวศาลก็ดูแล้ว พี่น้องประชาชนยังไงเลย ถ้าสมมติทำอะไรไม่ถูกต้องก็โดนวินัยร้ายแรงแล้วก็โดนอาญาก็ติดคุก นะครับก็ดูกันต่อไปพวกนี้เลวร้ายสุดพวกนี้ก็คือถ้าแพ้คดีก็ติดคุกออกจากราชการ ส่วนทักษิณเลวร้ายสุดศาลก็บอกอ้าวทักษิณศาลสั่งให้คุณจำคุกเนี่ย1 ปีหรือเท่าไหร่ นะคุณก็น่าจะไปอยู่ในคุกนะในเมื่อคุณไปนอนโรงพยาบาลเท่ากับว่าคุณยังไม่ติดคุก นะสมมติเลวร้ายสุดศาลก็สั่งเอาทักษิณคุณกลับไปอยู่ในเรือนจำก่อนนะ ปีหรือครึ่งปีอะไรก็ว่าไป ตามคำพิพากษาเหมือนกับจำเลยทั่วไป เพราะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเขียนไว้ชัด การบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาคกัน ไม่ใช่ว่าคุณมีแสนล้านคุณเป็นเจ้าของพรรคคุณเป็นนายกแล้วคุณจะมีสิทธิพิเศษ นะครับถ้าทำแบบนี้ได้นะสมมุติว่าศาลฎีกาสั่งเอาทักษิณกลับไปติดคุกนะโอ้โห ผมว่านะพี่น้องประชาชนในสรรเสริญกันหนักเลย นะครับ เฮกันเลยพูดง่ายถ้าเลือกโอ้โหข่าวใหญ่เลย นะครับนะใหญ่เลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะสมมตินะแต่เราก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณเขาทำผิดอะไรหรือเปล่า นะครับแต่คุณทักษิณถามว่าทำผิดนะ ก็ไม่น่านะเขาเป็นคนได้รับประโยชน์ นะครับนะ เขาเป็นคนได้รับประโยชน์ส่วนไอ้คนที่น่าจะ สุ่มเสี่ยงในการที่จะต้องติดคุกติดตารางก็คือพวกผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์แพทย์ใหญ่ตำรวจไอ้พวกนี้เสียวคุก นะครับ เนี่ยมีความเสียวความอะไรกันอยู่นะครับ นะฮะก็ว่ากันต่อไปครับ เนี่ยทำผิดก็ต้องรับโทษ เอ็นเปื่อยนอนชั้น14ได้ไหม นะครับอันนี้คือเราตรงไปตรงมานะว่ากันตามกฎกติกามารยาท นะครับ ถ้าเกิดติดคุกหนูจะจุดประทัดเลยค่ะโอ้โหจุดประทัดกันเลยนะโอ้โหอย่างนี้ก็ประทัดขาดตลาดนี่ถ้าเกิดเขาเอาทักษิณเข้าคุกเนี่ย สมมุตินะโอ้โหมันจุดกันทั่วไปหมดเลย กลัวถ้าใครถ้ากลัวจะจุดกลัวจะไม่มีประทัดก็ตอนนี้ก็ซื้อไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนาเขาจะเริ่มไต่สวนเนี่ยก็ซื้อไปก่อนเนี่ยอยากให้หมอติดคุกก็มีนะบางคนนะ นะครับ นะฮะ